เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บภายในทีมของเราที่ดูมีทิศทางที่คลี่คลายและสถานการณ์ก็กำลังดีขึ้นมาตามลำดับ หลังก่อนหน้านี้ทางวัตรุเอนโด โดมินิกโซวอสไลและดาวินนูนเยสก็สลัดอาการบาดเจ็บกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองและถูกส่งลงสนามมาในเกมที่เราบุกคว้าชัยชนะเหนือทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ก็สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วในสัปดาห์นี้และคาดว่าอาจจะสามารถกลับมาคืนสนามได้ภายในวีคนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้อย่างทางไรอันกราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของทีมเราก็มีข่าวดีให้เราได้พอจะใจชื้นขึ้นมาบ้าง เมื่อเขามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าจากการถูกทางมอยเซสไกเซโดห้องเครื่องค่าตัวแพงของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีย่ำใส่ข้อเท้าแบบเต็มๆในเกมรอบชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวครับ นั่นทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปตั้งแต่นาทีที่ 27 ของการแข่งขันก่อนที่ทีมของเราจะสามารถผงาดคว้าแชมป์รายการดังกล่าวมาครองได้สำเร็จเป็นถ้วยแรกของปีนี้อีกด้วย แม้กระนั้นภาพข้อเท้าของทางกราเวนแบกที่ถูกเข้าทำอย่างหนักก็ออกมาดูไม่ดีเสียเลยทำให้หลายคนเป็นกังวลใจกันว่าเขาอาจจะต้องพักรักษาตัวยาวหรือไม่อย่างไรกัน แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็สามารถถอดรองเท้าป้องกันและไม่จำเป็นจะต้องใช้ไม้เท้าในการช่วยพยุงตัวอีกแล้วโดยเขาสามารถกลับมาเดินเหินได้ตามปกติซึ่งตามการรายงานข่าวจากทางเดวิดลินส์นักข่าวสายหงส์คนดังจากทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้ระบุว่าสำหรับเกมยูโรปาลีกกับทางสปาร์ตาปาร์คในช่วงกลางสัปดาห์นี้อาจจะยังเร็วเกินไปสำหรับตัวของดาวเตะวัย 21 ปี นั่นน่าจะหมายรวมถึงในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วย ทว่ากรอบเวลาที่เขาจะฟิตเต็มที่กลับมาพร้อมช่วยเหลือทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปได้อีกครั้งก็น่าจะเป็นช่วงหลังพักเบรกทีมชาติตอนกลางเดือนถึงปลายเดือนนี้ซึ่งก็เป็นการเร็วกว่าที่เรามีการคาดหมายกันเอาไว้ในตอนแรกมา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากทางเยอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างยิ่งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นั่นก็คือในรายของทางเคอร์ติส โจน มิดฟิลด์เด็กปั้นที่เป็นความภาคภูมิใจจากอะคาเดมี่ของเรา หลังเขาได้รับโอกาสลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 28 นัดในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมบิ๊กแมตช์ทั้งการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้และการเยือนทางท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นต้น ทว่าเจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าระหว่างเกมที่เราบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเมื่อปลายเดือนที่แล้ว และทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในนาทีที่ 34 จากนั้นตัวของทางเยอร์เกนคล็อปก็ออกมายอมรับในภายหลังว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซึ่งดูไม่ค่อยดีนะสำหรับตัวของดาวเตะวัย 23 ปีดังกล่าว ทว่าล่าสุดมันก็เริ่มมีสัญญาณบวกออกมาให้เห็นเมื่อตัวของโจนส์เองไปโพสต์ภาพลงใน IG Story ของเขาขณะกำลังเดินอยู่กับทางเพื่อนร่วมทีมแบบแอนดรูว์ โรเบอร์สันซึ่งเราก็จะสามารถสังเกตเห็นได้เลยว่าเขาสามารถเดินเหินได้ด้วยตัวของเขาเองโดยไม่จำเป็นจะต้องใส่รองเท้าป้องกันอีกแล้ว แม้กระนั้นหากเราสังเกตให้ดีๆก็จะพบว่าเขายังคงถือรองเท้าป้องกันเอาไว้อยู่ที่มือซ้ายของเจ้าตัวอยู่ด้วย ทว่าการที่เขาสามารถกลับมาเดินได้ตามปกติก็เป็นสัญญาณบวกอย่างชัดเจนและเราก็น่าจะทราบความคืบหน้ามากขึ้นกว่านี้ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับสปาร์ตาปรักของตัวเยอร์เกนคล็อป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางธีรี่ อองรีอดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลถึงสโมสรของเรากันบ้าง เมื่อเขาไปจัดรายการ Monday Night Football ให้กับทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษและความตอนหนึ่งเจ้าตัวก็มีการรายงานเรื่องที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาได้แล้ว นั่นทำให้เจ้าตัวมีลุ้นกลับมาลงสนามช่วยทีมของเยอร์เกนคล็อปได้อีกครั้งในสัปดาห์นี้ด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ทางอองรีก็เลยได้ใช้โอกาสดังกล่าวในการออกมากล่าวชื่นชมซาลาห์เป็นการพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งความครบเครื่องของเจ้าตัวที่นอกจากการสามารถทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำให้กับสโมสรแล้วเขาก็ยังสามารถแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้แบบไม่ขาดสายมาโดยตลอดอีกด้วย ผมคิดว่านี่เป็นบางสิ่งที่ผมมักจะกล่าวถึงเกี่ยวกับนักเตะหลายต่อหลายคนเลยนะอองลีเริ่มเปิดประเด็น ผมมักจะสอบถามว่าพวกเขาเหล่านั้นแอสซิสต์ได้ด้วยไหม เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่านักเตะอย่างโอลลี่วัตกินส์นั้นสามารถทำประตูได้ เรายังรู้อีกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็ทำประตูได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือโมเป็นคนแอสซิสต์ที่ได้มากมายอย่างน่าเหลือเชื่อ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ ที่เราได้เห็นเขาทำไปแล้ว 7 8 หรือ 9 แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขา นั่นเป็นการตอกย้ำให้เห็นเลยว่าเขาสามารถเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในเกมการเล่นของเขาได้ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการทำประตู แต่เขาเป็นคนที่มีของอยู่ภายในตัวของเขาเอง และมันก็ทำให้ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ เข้ามาคุมทัพในถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปป์ในการแข่งขันฤดูกาลหน้า หนึ่งในตัวเต็งอันดับต้นๆก็คือชาบิ อารองโซนายใหญ่ไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์ เลเวอร์คูเซนที่กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทว่าเมื่อวานนี้มันก็มีรายงานข่าวจากทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันที่ได้อ้างว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้มีการติดต่อพูดคุยกับตัวของทางอารองโซไปแล้ว มันมีการกล่าวอ้างต่อไปถึงขั้นที่ว่าทางอารองโซเองอยากจะย้ายไปคุมทัพในถิ่นอาริอันส์อารีนามากกว่าจะมาลิเวอร์พูลของเราด้วย เพราะเขามองว่าการเข้ามารับงานต่อจากคล็อปป์นั้นถือเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่ง อันที่จริงแล้วเมื่อเราฟังมาถึงจุดนี้มันก็ดูจะขัดกับบุคลิกของทางอารองโซอยู่แล้ว และล่าสุดทางบิลอีกสื่อยักษ์ใหญ่ของเมืองเบียร์ก็ได้รายงานข่าวออกมาตอบโต้แบบทันควัน ว่ารายงานข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นั้นมันไม่เป็นความจริง เมื่อบาเยิร์นยังไม่ได้มีการพูดคุยกับอารองโซแบบที่มีการกล่าวถึง และตัวของนายใหญ่วัย 42 ปีก็ไม่เคยบอกว่าเขาอยากจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าทางลิเวอร์พูลอีกด้วย อัปเดตอนาคตของชาบี้ อารองโซ คริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวของบิลโพสต์ลงใน X ส่วนตัวของเขา อารองโซยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขา มันยังไม่ได้มีการเจรจาระหว่างบาเยิร์นกับอารองโซเลย ตัวของอารองโซเองก็ไม่ได้บอกว่าเขาอยากจะย้ายไปมิวนิกมากกว่าลิเวอร์พูล เลเวอร์คูเซนมีการเรียกร้องค่าตัวของอารองโซ แต่ยังไม่ได้มีการหารือตัวเลขออกมานะ เมื่อเปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับทางชาบี้ อลองโซกับจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้ากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่มีความเชื่อมโยงถึงกันไปเลย หลังจากทาง Daily Sport อีกสื่อยักษ์ใหญ่ก็มีการรายงานข่าวสมทบออกมาเพิ่มเติมอีกว่า นอกจากทางบาเยิร์นจะยังไม่ได้เปิดการเจรจากับตัวของนายใหญ่เลือดสเปนิชอย่างที่มีการกล่าวอ้างกันแล้วแต่ในทางตรงกันข้ามพวกเขากลับจับสัญญาณได้ด้วยซ้ำไปว่าตัวของอลองโซเองไม่ได้อยากจะย้ายข้ามฟากมาอยู่แคว้นบาวาเรียเลยด้วยซ้ำเพราะมันจะเป็นการหักหานน้ำใจของต้นสังกัดปัจจุบันและแฟนบอลของเลเวอร์คูเซ่นมากเกินไป นั่นทำให้ในตอนนี้ผู้บริหารของบาเยิร์นก็เริ่มจะทำใจแล้วว่าโอกาสได้ตัวอลองโซมาคุมทีมในการแข่งขันฤดูกาลหน้าแทนที่ของทางโทมัส ทูเคิลที่กำลังจะอำลาตำแหน่งไปหลังจากจบซีซั่นนี้มีไม่มากและเป็นไปได้ยาก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขาเตรียมเบนเป้าหมายมาหาตัวเลือกรองลงมาซึ่งในตอนนี้ก็คือทางโรแบร์โต เดแชบี้กุนซือชาวอิตาเลียนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน หลังเขาได้สร้างปรากฏการณ์กับการนำไบรตันไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรจนกลายมาเป็นที่หมายปองของหลายทีมชั้นนำทั่วทวีปยุโรป ในตอนนี้เขาก็มีสัญญาผูกมัดกับทางไบรตันถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 และพวกเขาก็รู้ดีว่าคงจะรั้งตัวนายใหญ่วัย 44 ปีเอาไว้ได้ยากหากมีการติดต่อเข้ามาจากสโมสรระดับท็อปทั้งหลาย ดังนั้นไบรตันจึงเรียกร้องค่าตัวของเดอะแชบี้ที่ 12 ล้านปอนด์เพื่อให้พวกเขายอมแยกทางกับอดีตกุนซือชัคตาโดเน็ตรายนี้ก่อนกำหนด ซึ่งหากทางบาเยิร์นมาเดินหน้าเต็มกำลังสำหรับดีลนี้ มันก็จะเป็นการเปิดทางให้ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวทางอลองโซได้แบบสะดวกโยธินมากยิ่งขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ